อนุรักษ์พันธุ์ป่านี่
ตอนน้ำมันนอน
อ่าตอนน้ำน้อยๆนี่ก็หามกันเห็นติดป้ายนี่จริงๆติดป้ายนี่เขาหามตลอดไหมหรือไง
เออ นั่นเด้ มันตลอดเยอะหามแต่กว่าช่วงน้ำปลาวางไข่อ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อป๋าวางไข่เขาก็หามเนาะเออก็ดีเจนนักนะครับ
ปลาวางไข่หาม
เราจะได้ทำทำประกอบอาชีพกันเนาะ
เออขอไหวมันแก่หลายๆก็
อ่าครับ ครับดี
คันเขายามน้ำหน่อยมันหมดเลยเด้
ครับมันไม่เหลือแล้วเนาะ
เหลือเลยแล้วที่น้ำ
ปลาใหญ่จะไม่เหลือเลยเนาะ
น้ำจะเจียงนมเจียงเหนียว
อ๋อแต่ก่อนผมก็มานี่
เออ
เคยมาเที่ยวมูลเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ทำลังนางทำอะไรมันจะได้กินไหมลังนางนะครับพี่
ได้ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เชียงไม่มีแล้วปลา
ลังนางใส่ยังไงก็มีเขา
ปลากระชิงบนรถมันหายาก
เออเป็นฝากระชิงเนาะ
เออปลากระ
เออฝากระชิง
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ บ้านดงใหญ่นี่ครับ ที่ขอออกรายการหน่อยเด้อ
ออกรายการ
เออออกรายการ YouTube หน่อย
ออกแบบไหนรายการ
ออกรายการ YouTube เดี๋ยวเขาดู YouTube ก็เจ๊กหน่อยบันขามนี่ก็เขารายการของอาจารย์อ่อน อาจารย์อ่อนกันงาที่ตัดผมอยู่บ้านดงใหญ่เคยได้ยินไหมครับ
จานอ่อน จานอ่อน
อ่อนกันงา
ตัดผมอยู่สุวรรณนี่นี่
ครับตัดผมอยู่ทุกวันนี่แหละ
เออน้องหนาหนาวัดอันนี้
ครับ
เออ
ไม่ใช่หนาวันนั้นนั่นพ่อผม
นี่นะ
ตาล้วน
โอ้ลูกชายตาลวนนี่เนี่ย
เออผมลูกชายตาล้วนครับสวัสดีครั้บ
โอ ก็เคยไปตัด
<laughs> เออเคยไปตัดอยู่นี่ครับตาล้วนนะเนาะ
เออเดี๋ยวแกยังอยู่ไหมฮะ
ผมลูกชายแกก็อยู่นี่ผมจะพาไปหาหมอ
ยังอยู่เออยังอยู่แต่ว่า แต่ว่าแกเกษียณแล้วเนาะแก
เกษียณแล้วครับ
เกษียณตัดผมแหละ
คือตัดตัดมีไหวแล้วครับ
เออ
ตัดมีไหวแล้วตอนนี้ตัดมีไหวแล้ว
เพราะว่า นั่นเด้ก็ไปตัดก็แกบ่อยเยอะเด้ที่ที่จะไปวันนั้นเนาะแกว่าแกละตัดแล้วว่ะ
ครับ อืม ครับก็ไปตัดกับอาจารย์อ่อนด้านในนู่นไง
แกมีสบายว่ะ เออ
ที่นี่ก็ไป
เออ
เลยสี่แยกบานชันไปนิดนึงจะมีซอยเข้าไป
เออ เออรู้อยู่อันอัน
อ่าอาจารย์อ่อน
อ่อนที่ว่าไม่ได้เมียใช่ไหม
อ่าใช่
ที่นวดนวดก็เข้าอ่ะ
อ่ะมีเราอาจารย์อ่อน
เออ
ตอนนี้อาจารย์อ่อน
เออ บวชนี่เดี๋ยวนี้บวชหรือยังนี่ยังไงนี่ตัดอยู่เออ
อาจารย์อ่อนนะนะ ตัดอยู่ครับยังอยู่
เออยังตัดอยู่นี่
ตัดอยู่นี่ตัดอยู่เดี๋ยววันนี้ปัจจุบันเขาไปหาอยู่
เออ ก็เคยมาคุมแมงพ่อนสมุดอะไรพาหมาพาไอ้มาไปสอบงานแสนอ่อนนี่แหละ
เออเออ ครับอาจารย์อ่อนนี่
เออมาหาคุมเหียคุมไม้แถวนี่พาหมามา
น่าชื่ออะไรล่ะจะได้บอกอาจารย์อ่อน
โอ้ยฉันผู้ใหญ่ดำเนาะ
ผู้ใหญ่ดำนี่โอ้ยนี่ผู้ใหญ่ดำ
ผู้ใหญ่บ้านนี้ <laughs> แต่ว่าผมผมเกษียณแล้ว
จะได้บอกอาจารย์อ่อน เกษียณแล้วเนาะอ๋ออยู่บ้านขามเองนี่นี่
เออเกษียณแล้ว เอาแล้ว
อ๋อ
เกษียณแล้ว
ครับ
ผู้ใหญ่จ้อยแหละแต่ว่า
อันนี้นี่หมูอะไรนี่หมูฮก
หมู่หกหมู่หก
อ๋อหมูฮกมันขามนี่
แต่จริงอะฉัน ชื่อผู้ใหญ่จ้อยแต่ว่าชื่อเล่นๆก็เด็กผู้ใหญ่ดำผู้ใหญ่ดำ
ผมพิมพ์ผิดเดี๋ยวผมหาว่าหมูฮกเป็นบ้านโนนชงลงเนาะ
นี่ หมู่หกกันนี่
หมูฮกนี่บันขามเนาะ
บ้านขามหมู่สองนนเชิงลุง
มีมีหลายหลังคาเรือนไหมครับกันนี่
โอ้ยรอยกวนนี่แหละ
ดอยกว่าหลังคาเรือนมีถึงสองร้อยตรงนี้
เออตอน ไม่ถึงไม่ถึงตอนเป็นผู้ใหญ่ผมเป็นอยู่ก็ไกลๆรอยรอยเศษรอยสิบรอยยี่สิบตอนผมเป็นืแต่ว่าตอนนี้มันขยายเลยเนาะ
อืม อ ม ครับผม
มันก็จะเป็นรอยเศษแต่ว่าชอบตรงเนี้ยมันมี
ผมชอบบรรยากาศเด้เดี๋ยวนี้ ชอบบรรยากาศนี่ก็บ้านขามเองนี่
น้ำมูลนี่เนาะ
ครับอยู่ใกล้แม่น้ำมูลเนาะ
ดง นั่นเด้ไกลลำน้ำมูล
ครับใกล้ลำน้ำมูลนี่เขาทำนาก็ยังได้น้ำมูลนี่อันนี้
โอ้ยปีนี่แหละมันเห็นแรงที่สุดเลย
อืม
แรงสุดๆที่เกิดมาหกสิบกว่าปีแล้วนี่
อ๋อตั้งแต่เกิดมานี่เพิ่งเห็นเนี่ยเนาะ
เออแต่เกิดมาเพิ่งเห็นปีนี่แรงสุดๆเลย
ครับ
เออว่าเขาตายแล้วตายอีกหนึ่งดูว่าพอโดนฝนมามาขึ้นเออนี่มันที่ตายละหลอกสองไม่ว่าอย่างนี้
ตายแล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็ตายตาย <laughs> ครับ ครับ
นี่ว่า
โอ
มาสด้ได้หน่อยหนึ่งนี่
ย ครับได้สดมาหน่อยนึงเนาะ
เออสดหน่อยหนึ่งคอยดูมันจะมีหนามมันใส่พอออกได้ไหมนี่
ครับ ครับ
<laughs> เจ๊เคยเล่าอยู่บ้านขามนี่ก็เป็นลูกตาของอันเดียวสมมีสมเคยเป็นเพื่อนกับลูกสาวแกว่ะ
อืม อืม
ชื่อสมนี่บ้านหลังแดง
อ๋อ
เคยเป็นเพื่อนกับลูกสาวอ่ะลูกสาวแก มี
น้องผม
เออคนหนึ่งสองคน
น้องผมเออลักษณาเขา
มีคนเดียวมีคนเดียวเนาะมีลูกสามคน
คนเดียว ผู้ชายตาชัยสามคนผมเป็นคนใหญ่แล้วก็
เออแกคุย ที่นี่คนหนึ่งเชื่องชอบเออชอบพระชอบไม่ใช่นายอยู่ไหมให้คนไหน
ในวิชาญ
ผมยาวๆคนน่ะ
คนนั้น ผมยาวๆเขาเขาจะเป็นช่างศิลปะครับ
เออผมยาวๆเออศิลปสั่งศิลปะแกก็เล่าให้ฟังเออเออเออเดี๋ยวดันเขียนด้านในแกว่างั้น
เขาจะปั้นอยู่ดานเกวียนครับอยู่ดานเกวียน ผมเขียนเพลงเขียนอะไรพวกนี้ทำเกี่ยวกับพวก
เออเออ
สื่อเป็นพวกสื่อพวกอะไรเนี่ยเกี่ยวกับเพลงนี่มาเจอพอดี
นั่นเอง
ผู้ใหญ่ดำนะครับผู้ใหญ่ดำครับ
อะไรผู้ใหญ่จ้อยถ้าชื่อจริงอ่ะชื่อผู้ใหญ่จ้อย
ผู้ใหญ่จ้อยนี่เขาเรียกผู้ใหญ่จ้อยนี่
เออ เออแต่ว่าชื่อเล่นๆเนี่ยเขาเรียกผู้ใหญ่ดำชื่อเล่นน่ะ
อ๋อชื่อเล่นนี่ผู้ใหญ่ดำปะ
เออนั่นแหละผู้ใหญ่ดำก็จะอยู่จักหลาย
อืมมีหลายตัวไม่วัวครับ
หมหกตัวน่ะ
พวกตัวก็หลายตังค์เลยเนาะ
หกตัวก็กว่านี่
ตัวหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่เลยเนาะห้าหกหมื่นจะอยู่นี่
ว่าเมื่อนี่มันถามว่า
จะเป็นแสนเนี่ยนะ
ว่าเมื่อนี่มันเกือบสองแสนนู่นเดียว
นะ
เออผม
ตัวหนึ่งกี่หมื่นตัวหนึ่ง
กูแดงผมซื้อหาหมื่นห้าด้วยน่ะ
ห้าหมื่นห้าตัวแดงตัวเดียวนะเป็นพ่อพันธุ์นี่
เออแต่ว่าตัวนี่ คู่นึงคู่นึงตรงเนี้ย
นะ
คู่นึงน่ะ
อ๋อ
สองตัวนั่นหาหมื่นห้าแต่ว่า
สองตัวห้าหมื่นห้า
เออแต่ว่ามันซื้อตอนนู้นตั้งแต่เดือนมีนาเมษา
เนี่ย
เออตอนนี้มันจะถึงเจ็ดแปดแล้ววัน
เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยมันใหญ่ได้เนาะ
คู่นึง อันเดียว ใหญ่อ้วนได้
อ๋อมันใหญ่มันอ้วน
ตอนซื้อมันน้อยๆเนาะ
ครับ ตอนนี้มันใหญ่แล้วเนาะ
เออคู่นั้นฉันซื้อปีก่อนนี่ก็ซื้อหกหมื่น
มันจะมีโอกาสป่วยตายป่วยอะไรไหมวัวเลี้ยงวัวนี่
โอ้ยก็ต้อง ป่วยเยอะแต่ว่าต้อง
อืม
อาศัยหมอเนี่ยเพราะเราหมอก็ต้องโทรหา ครับ
ต้องให้หมอนี่
เออเขาก็มาฉีดยาฉีดอะไร
นะ
หาย
อ๋อ
เคยป่วยยังไงตัวนี้เคยป่วย
เคยป่วยใช่ไหม
ตอนนอนกลางเคยป่วยก็เอา
ต้องรักษาเนาะ
เออเอาหมอมาฉีดยาสามสี่ร้อยก็หาย
เราต้องรักษา อ๋อครับต้องรักษาเนาะ
ต้องรักษาคือคนนี่แล้ว
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันกินยากินไอ้
อยากกินอะไรสารพัดทุกอย่างแล้วเนาะ
ไว้ใหม่ สารพัดทุกอย่าง
สารพัดทุกอย่าง
นั่นเอง
อืมนี่ยาอย่างงี้ก็มาเล่มได้เนาะตรง
เกิดกินได้เลยนี่ควายเลี้ยงอิ่มมาเด้นี่จับผูกก็จะไปหากินเขากินไหน
ตรงเนี้ย อ๋อ พอจะไปกินเขาในบ้านเนี่ย
เออ อันนี้
แต่รถจอดอยู่ไหน
ก็นั่นเด้มวยใส่
อ๋อ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี่ ผมก็ว่าเอ๊ะ
แต่ควายเลี้ยงอิ่มแล้วจับผูกให้นอน
เออ แต่มันมีโจรมีอะไรไหมอย่างงี้ไม่ค่อยไหม
ออก ไม่มีดอก
ไม่มีโจรหรอกนี่
ตอนนี้มีโทรศัพท์มาบางเลยอาจมีดอกสวน
ไม่อาจมีมันถึงกันหมดเนาะ
ไม่อาจมี มาถึงกันมัด
ถ้าเกิดจูงออกไปหรือใส่รถออกไปนี่เองก็ตามทันเนาะ
เออหรือว่าใจรถนี่เขาก็ ถ้าโทษหลัดโทษตรงนี้ตรงนั้นหลัดตรงนี้จับไป
อ๋อถ้าเป็นแต่ก่อนมันไม่มีโทรศัพท์เนาะ
ไม่มีโทรศัพท์ที่ต่อกัน
ไม่มีโทรศัพท์มันก็จะจูงไปแหละเนาะส่วนมากก็จะจูงไปเนาะ
สื่อสารกันอยากจูงไป เออจูงไปใส่รถไป
อืมเหมือน
มันไม่มีโทรศัพท์เนาะ
อ่าใช่มันมีโทรศัพท์ครับ
เออมันมันก็เอาไปไหนไม่หรอเดี๋ยวนี้โทษหลัด
ครับ
เออเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะโทรสกัด
อ๋อครับ
รู้จะรู้แต่เขาชกทองชกไอ้เขาจับได้
เขาจับได้หมดเนาะเออนี่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ที่รู้รู้เรื่องหลายอย่างเนาะ
อันนี้ ก็รู้อะไรเนี่ยรู้หลายอย่าง
รู้เรื่องหลายอย่าง
อันนี้
เอาก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวบางทีจะ
เออจากนี้ก็ตาล้วนนี่นะ
ที่แวะไปเรียนกับบ้านสักหน่อยเด้อยังไงเดี๋ยวไปดูที่บ้านหน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย สองสามพัน
ก็วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านขามแล้วนะครับนี่ครับบ้านขาม มาดูคอกวัวของผู้ใหญ่ดำนะครับ
เออถามไก่
อ่าขามใต้เนาะอันนี้ขามใต้
ถามไก่
ถ้าขามเหนือจะอยู่ทางนู้นเนาะ
อยู่อยู่ตั้งตำรา
จันตำลาเนาะ
ถามตำรา
ครับอันนี้ขามใต้ต้องบอกด้วยนะว่าขามใต้
ถาม ครับถามไก่
<laughs> ถ้าบอกบ้านขามเฉยๆนี่จะไม่รู้กันเนาะ
ถามไก่ตำบลดงใหญ่
ครับขามใต้ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
หมู่หก
ครับหมู่หกเนาะอันนี้ อันนี้เป็น ไม้ไผ่อะไรครับนี่
ไม่ไผ่เอ๊ะเขาปลูกกินหน่อ
อ๋อไม้ไผ่นี่กินหนออู้นี่ได้กินหนอแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ไผ่หวานไง ครับไม่ไผ่หวานไง
นี่ นี่
นั่นแหละหนอขึ้นเลยเนาะ
หนอขึ้นแล้วได้กินหนอแล้วนี่
ปี มีพอปีเลย
ครับดีเจนดอกเดียวเนาะแต่เขาว่ามันลามเนาะมันใหญ่เร็วเนาะ
ลามเลยถึงตับเลย
ครับมะเขือเราไปขายกันไหนมะเขือ
เชื้อนี่ก็ ว่าจะได้ขายอย่างนี้
จะได้กินก็บ้านก็หลายเด้
น้องกับไผ่ น้องกับไผ่เขาปลูก
ครับก็บ้านก็หลาย
น้องกับไผ่เขาปลูกเอาไว้ที่นี่แหละ
มะเขือ ครับ นี่ครับหน่อไม้มีหลายหน่อเด้อนี่ โอ้มีหลายหน่อนี่หน่อไม้นี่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 หน่อไม้ หลายหน่ออยู่ ต้องยกออกก่อนนี่
มันแบบให้ลมมันผัดผ่าน
อ๋อให้ลมมันผ่านเขา
มันจะได้ มันจะได้แห้งไง
อ๋ออันอันนี้เอ็งทำกันยุงให้มันนี่
กันยุ่ง
โอ้เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับผม
กันมุงให้
สมัยแต่ก่อน
เว้ยไม่มีหรอก
สมัยแต่ก่อนยังไม่มีเนาะใครคนคิดขึ้นมาครับอันนี้
เออผา จักผาเขียวไม่มีเนาะสมัยก่อน
อ๋อผาเขียวเรายังไม่มีเนาะ
เออทีนี้เดี๋ยวนี่มันมีผาเขียวก็เลยกันใช่ไหม
อ๋อก็เลยกันกลางมุงไปเลย
แทนแทนมุง
ถ้าสมัยก่อนจะใช้สุมไฟเอาเนาะ
ครับไก่ก่อไฟ
ก่อไฟก่อไฟควันออกมาก็มันก็อันตรายได้เด้เนาะ
ก่อควัน เออก่อควัน มันเลยอันตรายเด็กเด็กเด็กไอ
อันตรายเด็กหน่อยอาจจะเป็นผิดหรืออาจจะไฟไหม้บ้านหรืออะไรอย่างงี้
มันมันหลายอย่าง
ครับตอนนี้มีอันนี้ก็ดีแหละอันเขียวๆครับ
นี่เอาหนีไปมันมันเท่าไป เอาบุกแบบธรรมดา
แพงไหมครับนี่ทำอะไรนี่ผานี่
ก็ผานี่สองผืนก็ประมาณผืนละพันสอง
ผืนละพันสองเนาะ
มันก็จะเป็นสองพันสี่
สองพันสี่เออสองพันสี่ได้เต็มพอดีเลยนี่
เต็มเต็ม สองพันสี่นี่เต็มเลยออมรอบ
เต็มอ้อมรอบพอดีเลยเนี่ยเนี่ย
ออมรอบพอดี
มันจักขนาดเท่าไรนะนี่ขนาดอันนี้
โฆษณาก็ไม่ดูกัน
อืมขนาดกะไม่ถูกเนาะแต่มันก็จะมีเสาหนึ่งสองสาม
สองสิบสอง
สี่เสาสิบสองเนาะรอบสิบสองเนาะ
สองสิบสองต้น
เสาสิบสองต้นอ๋อเสาสิบสองต้นขนาด ห่างๆหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง นับตรงกลางด้วยนะครับเป็นสิบสองต้นนะครับ
เออมันเลยนำเหมือนกันเลย
ใช่นับหมดเลยสิบสองต้นเนาะ
เออแถวละสีแถวละสี
ครับ
สี่สามกับสิบ
แล้วอันนี้ขี่วัวหรือดินโคลนหรืออะไรครับ
วัวที่วัว
นะ
มูลวัว
เอ็งเอ็งเอาไปทำอะไรได้ไหมครับเนี่ย
เอาใส่ปุ๋ยเป็นใส่ปะผิดปะเขือใส่ได้ได้หมด
มีคนมาซื้อไหมครับ
นี่
อ๋อมีคนมาซื้อด้านนี้
นี่
แล้วเอ็งขายยังไงครับนี่
สองบาทหนึ่งสิบบาทหนึ่ง
ก็
ยี่สิบยี่
โอ้กระสอบปานยี่สิบเลยนะมัน
ไอ้สอบปุ๋ยสอบปุ๋ย
เออกระสอบปุ๋ยยี่สิบบาท
เออยี่สิบบาท
มันก็ถูกเนาะ
ถูกนี่มัน
ถูกอยู่แต่ก็ดีก็เอ็งทิ้งเปล่าๆเนาะ
ถูกเยอะ นั่นแหละ
เออ
สอบปุ๋ยละยี่สิบ
แล้วถ้าตักออกนี่มันจะมีดินผสมไปไหมครับนี่
ส่วนมากก็ว่าก็ที่มีเบิ่งอยู่หรอกแต่ว่าอาจจะขี่มันมาก็เองไม่ได้ออกไปที่
อ๋อ
มันก็ยับก็ยำ
อันนี้ผมมองดูแล้วมันก็ ขี่มันไม่ค่อยมีเลยเด่นเหมือนก็มีดินเด่นเนาะตอนนี้เนาะ
มันก็ขี่มันแหละแต่ว่ามันนานมันก็เป็นสีนี่แหละ
มันก็เลยกลายเป็นดินเป็นอะไรไปเลยนี่
มัน เป็นดินเป็นอะไรเป็นเรียนนะมันนาน
อ๋อไอ้วัวก็ควายนี่มันชอบอยู่ก็ขี่มันนี่หรือไง
ควายนี่มันควายนี่มัน มันขี่เป็นเป็นขี่เป็นทาง
อ๋อควายนี่มันจะขี่เป็นที่เป็นทางนี่
เนี่ยบนไหนมันเคยขี่มันจะไปขี่ตรงไหน
มันจะขี่ที่เก่าเสร็จแล้วมันก็มาหาที่นอนของมันเนาะ
ขี่นอนแต่ว่าง่วนี่ขี่หมุนไปเลย
อ๋อวัวนี่
ขี่เลย
ขี่ไปด้วยนอนไปด้วยอะไร
นั่น
อ๋อวัวนิสัยนี่จะไม่เหมือนควายเนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เออความเป็นเป็นระเบียบของควายมันจะเป็นระเบียบกว่าเนาะ
เบียบกัวหรือเบียบกัว
อ๋ออย่างนี้
ควายมันขี่ขี่บนเดียวกัน
ครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยถ้าไม่ถามก็จะไม่รู้ดอกเนี่ย
ควายนี่มันจะขี่เขาว่าเอา
อืม
มันขี่เอาเป็นอะไร
อันนี้ถ้าเกิดเองเอาวัวก็ควายมาเลี้ยงรวมกันเนี่ยมันจะมันจะเลี้ยงได้ไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
มันจะเป็นยังไงถ้าเลี้ยงรวมกัน
มัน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 คนละอย่างกันเดี๋ยวมันก็จะ
ไม่มันจะชนกันไหมหรือมันยังไง
มันจะตัวกันแล้วก็กล้วยมันเขายาวเนาะ
อ๋อมันก็จะชนกันเหมือนกันเนี่ย
เออมันจะชนงัวนี่
อ๋อ
ตัวไหนมันได้มันจะดุมันจะชนงัว
อ๋อมันจะมีปัญหาเกิดการต่อสู้กันเนี่ยเนาะ
เนี่ย นั่นเลย งัวมันไม่หาสูดอก
วัวมันสู้ควายไม่ได้เนาะ
เออมันตัวใหญ่เนาะ
อ๋อแต่ควายก็เป็นระเบียบจริงๆเขาระเบียบดีนะไอ้วัวบางทีเดี๋ยวไปขี่เละเทะไปอะไรควายก็จะด่าไปอีก
เป็นระเบียบให้ควายก็ระเบียบ นั่นเลย วัวนี่ วัวนี่จะไม่รู้เรื่องคือควาย
อ
ควายืนี่มันจะไม่เหยียบเสียของมันเลย
ม อ๋อ
มันจะรู้ภาษา
เขาไม่ยอมเหยียบเชือกเลยนี่
เออไม่เหยียบเสียกไม่พันเสียกนอกจากจะเป็นใหม่ๆแหละนี่จะไม่รู้ภาษาไทยมันใหญ่แล้วนี่มันจะรู้มัด
อ๋อ
มันจะไม่เหยียบเสียกไม่พันตีนถ้าวัวนี่โว้ยตัวไหนพัน
อ๋อ วัวบางทีไปพันอีนุงตุงนังเลยนะ
เออตัวไหนพันก็พันอยู่กันแหละ
อ๋อ
สันดานมัน
เออ
ผมนี่มีตัวหนึ่งนี่ไว้พันเกียบตายอยู่
ต่อไปเราจะด่าเป็นไอ้ควายอย่างงี้ด่าไม่ได้แล้วต้องด่าไอ้วัวอย่างงี้เนาะ
เออได้ ว่า
เออ
ควายควายจะดูภาษากว่างัว
เออควายรู้ภาษาบ้านเองก็เรียกควายเนาะไม่ใช่ควายนะถ้าเป็นกรุงเทพก็จะเรียกควายควายอย่างเงี้ย
เออ ควายเออเออถ้าถ้าควาย เอ้ยควายถ้าถ้าภาษากลางก็เรียกควายควายบัวควาย
ควาย เออทีทีหลังอย่าไปด่าควายนะครับอย่าไปด่าควาย
รับ
<laughs> ด่าวัวดีกว่า
ถ้าเพื่อนนี่ควาย
วัวความเป็นระเบียบเขาไม่มีเลย
เออไม่มีไม่มี
อืมเนี่ยนี่นี่นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยผมชอบตรงนี้เดี๋ยวจะขอไปลง
เขาว่า
YouTube หน่อยนะ ลง YouTube ไปดูว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน เวลาเลี้ยงวัวเนี่ยเราก็จะกั้นเป็น
เอ้ยตัด
คอกเสร็จแล้วก็ใส่ ที่กันนี่นะ
ทา กันยุงให้
อืมกันทางกลางมุ้งอ่ะกลางมุ้งเนาะ
เออกางมุ้งกางมุ้งให้
กลางมุ้ง ไม่จะได้ไม่ต้องไป
เออ
จุดไฟจุดอะไรทำให้อันตรายหรือฉีดยาฉีดอะไรอย่างงี้เนาะมันเกิดอันตรายขึ้นมา
นั่น เพราะว่าวัวนี่มันมันจะขี้หมุนขี้แม่เหยียบเพราะแต่มันจะเป็นเบาะของมันเขาว่า
อืม
มันเวลานอนมันจะหนุ่มของมัน
อ๋อมันจะนุ่มเนาะ
เออเป็นหนุ่มเพราะว่ามันจะเหยียบขี้เหยียบไอ้
มันจะนุ่ม อ๋ออย่างงี้เนาะ
เวลามันแห้งเวลามันแห้งเนี่ยมันมันจะนุ่ม
อืมมันนุ่มเนาะอ๋อเนี่ยมีขี้ก้อน
เออ ก็นั่นเองก็นั่นมันจะนุ่มนั่น
ก้อนสองก้อนใช่ใช่สีมันจะเหมือนดินเนาะ
เออมันจะเหมือนดิน
ผมก็จะคิดว่าจะเป็นดิน
ก็มีแต่สีมันนั่นแหละนี่นะแต่ว่ามันนานไง
อืม นานไปแล้วก็เลยกลายเป็นดินเป็นอะไรเป็นสีดำๆไปเลยเนาะ
เออมันนานมันก็มันสีดำสีอะไรเออสีดำมันอย่างนี้ไป
ตรงนี้ถ้าปลูกต้นไม้นะผมว่าสวยเลย
ว้ายไปดูเขาอ่ะเห็นไหม
นะ
มันงามมันจะล่มเลยเลย
อ๋อถ้ามันงามเนาะมันเจอเขียนนี่นี่
พอเจอน้ำฝน เออน้ำฝนไหลลงไปนู่น
อืมอืมอืม
มันก็จะงามกว่าเขาใช่ไหมล่ะล่มเลยหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับบริเวณนี้จะงามกว่าเพื่อนนี่โอ้จริงๆเลยครับ
เออ นี่ ไม่ได้เกี่ยวเลยนี่นะ
นี่ข้าวยังไม่ได้เกี่ยวนะครับนี่ได้ขี้วัวนะครับผมสวย
เออมัน เออที่วัวมันไหลลงไปนี่
สวยงามมากเลย
เออขนาดนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนี่
อืม
อยู่ใครของมา
<laughs> โอ้ยดีจังเนาะ แล้วไอ้ต้นนี้ก็พลอยได้ผลประโยชน์ไปอีกเนี่ย
เออได้เดี๋ยวนี่มะพร้าวนี่ใบดำปีนี่นะกล้วยก็เห็นนะ
อืมใช่ใช่ใช่
กล้วยอะไรมันนี่โดนขี้งัวด้วย
เขาได้ เขาได้ผลประโยชน์เลยเนาะ
เออใบดำปีเลย
ได้ผลประโยชน์แล้วนี่ต้นอะไรครับที่ใหญ่ๆนี่ที่
เออไอ้ต้นในเขาเรียกว่าช้ำช้าบ้านเรา
ตาย ฉำฉานี่ทำไมตายล่ะ
ว่ายน้องชายมันว่ามันไป ใบมันปลิวเข้าบ้านเลยมันมาสอน
อ๋อตอนก็เลยตายนี่
เออไปใบมันปลิวเข้าไปในมือน่ะเวลาลมไปทางนู้น
อืม เราไม่ได้ตั้งใจหรอกเนาะ
ชักแล้วนี่น้องชายมัน
เออเออไม่เป็นไรละครับผมมันก็ยังว่าเราเราไปตอนมันแต่ยังไม่ตายหรอกยังเหลืออยู่แต่มันอาจเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นใหม่อยู่
จับดูหน่อยดูมันจะเกิดไปดู มันว่ามันใบมันปลิวไปใส่ร่างหนามก็
อ๋อใช่ต้นใหญ่ๆมันก็จะปลิวไปด้านนู้นแหละเนาะ
เออเออวายวางร่มนี่มันฮักไปนู่นเดียวถนน
ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ดำด้วยนะครับที่พามาดูคอกวัวนะครับผมนี่ครับ
ผมฉีดยา
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ผมฉีดยากันยุงให้ต่างหากด้วยไง
อ๋อฉีดยากันยุงอีก
เออ ฉีดอ้อมคอให้เด้
อ๋อฉีดยากันยุง
ฉีดฉีดทางนอก
อ๋อฉีด ฉีดกันเนาะ
กำไป
ครับ
เดี๋ยวทำโอ้ยยุงมาหลายด่านได้
นี่ในบ้านขามนะครับบ้านขาม
ใต้
บ้านขามใต้บ้านขามใต้
หมู่หก
เดี๋ยวจะ แวะไปเยี่ยมบ้านของท่านผู้ใหญ่อดีตท่านผู้ใหญ่ดำหน่อยนะครับผมสักแป๊บหนึ่งก็จะกลับแล้ว ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ทำไปไหน
ท่าน
ฉีดยาดิ
เข้ามาอยู่จุดโรงเรียนบ้านขามใต้แล้วนะครับผม นะครับ โรงเรียนบ้านขามใต้ ครับ นี่ครับโรงเรียน ผมจะพาท่านไปที่ บ้าน อดีตผู้ใหญ่ดำนะครับผู้ใหญ่ดำนี่ครับแกขับรถเร็วนะครับผม เข้าในซอยนี้อยู่ข้างโรงเรียนเนี่ย นี่ครับบริเวณในบ้านขาม ถนนตรอกซอย ตรอกซอย สื่อของนี่
เอาอยู่มันก็ไปเลย เอาไปนี่เลย
อ๋อครับ ครับตามผู้ใหญ่ดำไปนะครับ เที่ยวบ้านผู้ใหญ่ดำ อ่าเลี้ยวซ้าย ครับ เป็นทางปูนนะครับเนี่ยทางปูน ครับ นี่ก็เป็นบ้านคนนะครับเป็นบ้านคนอ่านี่เริ่มมาถนนใหญ่แล้วอันนี้ ถนนกลางกลางหมู่บ้าน อันนี้เป็นศาลาประชาคมนะครับ ศาลาประชาคม ของหมู่บ้าน ครับ นายจอยเสริมพิมายนะครับผมนี่ครับ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ดำนะครับ ครับ
มันใหญ่มันหน่อย แรงมองไม่ได้
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
เหมือน เหมือนตัดผมเลย
ครับ
อยากมา
มา ถ่ายกัดมูลพอดีกันเลยมาเจอ ผู้ใหญ่ ครับ
<laughs>
<laughs> ติดตามประจำตัว ครับ โอ้ยสบายเนาะ อากาศผมชอบอากาศ
อากาศมันเราคุณเนี่ยมันจะหนาวเนี่ย
อากาศดีจริงๆเลยอากาศ ครับสุดยอด ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติ
นี่นี่หลังนี่นี่
อย่างอันฉันหลังอันนี้ว่าน้องสาวนี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นี่ว่าน้องสาว
ของสาวนี่เป็นต่อนี่ที่นี่
อันน้องเขยนี่นี่เป็นตอรับผู้ใหญ่อยู่นู้นตรง
อ๋อผู้ใหญ่อยู่ด้านนู้นเนาะ
อยู่ดูนี่กอกสุดกงพอดี
ครับ
บนนั่นแหละบน
อันนี้จดอะไรล่ะอันนี้
อันนี้เงินล้าน
อ๋อของเงินล้านกันเนาะอ๋อกองทุนที่บ้านเขาก็ทำเหมือนกันเนาะทางนนก็ทำ
กองทุน อันนี้เขา เขาเป็นประธานอันนี้อันนี้เขาเป็นประธานกองทุน
อ๋อประธานกองทุนเนาะ
น้องเขยเป็นประธานกองทุนเป็นประธานอสม
อ๋อ ครับ นี่ครับมาเที่ยวบ้านผู้ใหญ่ดำแล้วนะครับนี่ครับโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยของ ต้นมงต้นไม้เนาะ นี่ครับบ้านหลังใหญ่เลยนะครับผมนี่ บ้านหลังใหญ่
อันนี้ลูกสาวก็เป็นทนายอยู่ที่เด่น
อ๋อนี่ก็เป็นทนายอยู่กรุงเทพนี่อยู่เขตทางไหนครับ
อยู่ทางเรียนทางอายุแถวราม
อ๋อรามคำแหงนี่นะ
รามคำแหง
อ่าครับ
ทำงานได้เรียนได้
ครับ
เรียนต่อไม่มีการสิ้นสุด
ดีดีดี
แต่ก็รับรับปริญญาเลย
โอ้ยมันชีวิตคือการเรียนรู้นั่นแหละครับชีวิตคือการเรียนรู้
เออ ปริญญาก็ไปรับแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็เรียนต่ออีก
เขาหลับปริญญาตรีแล้วเขาจะต่อโทไง
เออก็เรียนต่ออีกเออทำตีทำโททำอะไรก็นั่น
เขาก็จะต่อโท ก็เรียนกันไป
อาทิตย์หนึ่งก็บางทีสองอาทิตย์ก็มา
ครับ มันมีอะไรเที่ยวมั่งในบ้านเราเนี่ยครับมีอะไรดูมั่งครับ
บนเที่ยวบนดู
ครับ
ป้าไม่รู้
ไปถ่ายดูอะไรมั่งมันจะมีท
ไม่มีนะไม่มีดอกี่
ดู
ไม่มีก็มีแต่แขกไว้น้องของบึ้ง
อ่านั่นแหละยังบ้านดงใหญ่ก็จะมีหลวงพ่อท่านท่านสร้างหอระฆังไว้เนาะ
อืม เออ ถ้า ถ้าเออถ้าวันบ้านนี้ก็มีพระใหญ่ในวัด
พระใหญ่ในวัดอยู่นี่
เออมีพระใหญ่
วัดบ้านขามใต้นี่นะ
วัดบางคำไต่มีพระพระใหญ่
อืม อืม
พระเดินเขาเดินออกอาจารย์แกสั่งดูเถอะ
อืม
พอพอดูได้อยู่
อืม พอดูได้นะ
ลองลองไปดูเถอะเขาไปในวัดเลย
อ่าครับ อยู่ตันไหนล่ะที่คอกวัวเนี่ยนี่
เอาก็คอกวัวนั่นดิ
คอกวัวแล้วก็เขาไปต้องเป็นวัดอันนี้
เออก็เห็นเลย ก็วัดเดียวกำแพง
เออเดี๋ยวจะไปเยี่ยมวัดตรงนั้นนะ
พระใหญ่ สูงนี่เด้ แล้วก็มีพระ
อืม
อะไรที่ออกบิณฑบาตพระ เดินออกเดินเข้าอาจารย์สั่ง
อาจารย์สร้างไว้นี่
ก็อาจารย์ช่างอันนี้
อาจารย์ช้างนี่อ๋อ
เอออาจารย์ช่างคนมันหลงอันนี้
อาจารย์ช้างมาสร้างไว้นะ
เออลูก พอไอ้ตืมอ่ะเสริมผีไม้กันนะผม
อ๋อ อ๋อเสริมพิมายนี่
ลูกพอไอ้ตืม
อ๋อนามสกุลเสริมพิมายเหมือนกันนี่
เสริมผีไม้เหมือนกัน ลูกพอไอ้ตืมก็ฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
พอพอ
อ๋อไปยายตึม
พอไอ้ตืมที่แกตายไปแล้วเนี่ย
ครับครับอันนี้ลูกชายแกนี่
อันนี้ลูกชายมันก็จะ
ที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่นะ
เออเป็นเจ้าวาดที่เป็นยันฉางสี่ยันฉาง
อ๋อ อ๋ออาจารย์ช้างเนาะอืม
แต่พอไอ้ตืมเป็นลูกพี่ฉันเป็นลูกน้องตัวพี่ชายกับน้องชาย
ครับ ครับเดี๋ยวจะแวะไปดูหน่อยครับ
นี่ว่าให้วัด
จะแวะไปดูทั้งหน่อย